างหงออาเบก็โดตางหงออยู่ก็ปักินน้าขนาดขึ้นน้าคือบงในเฮาปิ่งเฮายาตาลูเฮาตาลูกเฮาอยากคือน้องจัหรือปะจักเห็นนปักตาขึ้นน้าบุลีมากี้สีนิ่เดะบุลีมางี้เดะจังทังฮะอเดะเขะลูกันหูอเดะเฮายาบุลีน้ามอทัวเวนี่บุลีคืออเดะเอาใจตางหงอซูงหงอ Ở cái tá cứ nạp lạc có thu về cái bông đi à. Thu về ya. đông đi Ở cái có ăn hoa dạ Nhớ xìa lên à Hoa dạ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  dạ tu Hoa dạ Nam mô ca bông dạ Ta lúc nào thu ngủ Hoa dạ Nam dạ, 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 dạ. <laughs>

kita bini yo. Kita pun hati supaya dia juga. Dia orang masuk dari kebong dia. Dia tak buat buti gini. Dia tanya lulu lagi. Apa dia dari kebong dia yang malam-malam ni. Lod ni dia berbeda. Manau maha. Manau maha ni kha. Kita pun mika, sama sama kita. Kita payo anak lagi. Dia tak ada kita payo anak lagi. Perlu mulut kita. ก้ก okay, no, ็อ t ดปีทุพ i y o ยอยู่ก็แบรู้ไหมก i โต้แกตีโน่เ a ี่ยอัดปีเกินร้อยรู้ไหมอกโต i เด็กที่นี่อัดปีเกินร้อยเด็อโนอนกิโตตีโนบลากก็แต่กโตทําเพื่อครอบครัวกิโตกิโต้ต้องงงูบงกิโตฮะโอแก่มากินี่เดโมบอกชีวิตมากานูเดโมมีเกลูลุลูกมาสุเลยกบงเนี่ยบุแกกบงสายไฟได้อัดโดชโนดได้ที่นี่ได้กิโต้ตะวามาแก่เนี่

โอเคบายเที่ยวบายก็โอเคไม่น่าจะทํากันได้เนาะโอเคนายอยู่กาลีปิตโตนับถือพระเจ้าเดมโมปิตโตมาสุปิเซเลปิตโตโอเกสิเยมาสุโอเคซิ่ย์ปิตโตนับถือพระเจ้าของเดมโอบริโตลาปิตโตจิตโตคิดว่าพระเจ้าของเดมโมคงไม่ชอบแน่ใช่ไหมเออแต่ว่าเหมือนปิตโตนี่เดตุงกุบง

อืมน้องมีเกลอหนึ่งอ่าไปจับไป